สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำให้ได้เหมือนเป็ด Do everything we can สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำการสาธิตทดสอบหาค่าความจุของก้อนแบตเตอรี่นะครับผม ซึ่งทีแรกเลยผมคิดว่าผมจะมาทำการหาค่าความจุของแบตเตอรี่ก้อนนี้ครับผม ยี่ห้อ DeWalt ซึ่งผมเองก็ นั่งนึกไปนึกมา ผมก็เลยเปลี่ยนใจแล้วครับผม เพราะว่า ถ้าผมทำการหาค่าความจุของตัวนี้ มันจะไม่ตอบโจทย์ความสงสัยที่อยู่ในใจของผมนะครับผม ผมก็เลย มาทำการทดสอบหาค่าความจุของ แบตเตอรี่ ก้อนนี้ครับผม makita แท้นะครับผม ย้ำว่าแท้นะครับผม ขนาด 3 แอมป์ เรามาดูก้อนแบตเตอรี่กันนะครับผม ไส้ในของก้อนแบตเตอรี่ซึ่งผมแกะออกมาแล้วนะครับผม จะเห็นได้ว่าก้อนแพ็คแบตเตอรี่ก้อนนี้เขาแพ็คมาอย่างดีครับผม ได้มาตรฐาน ก็คือหุ้มทั้งก้อนเลยนะครับผม มีมาตรฐานมากครับผม แล้วก็ก้อนแบตเตอรี่จะเป็นสีเขียวครับ ข้างในก็จะมีตัวเลขบอก ด้วยนะครับผม เพียงแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะแกะ เคสชั้นในออกอีกทีนึงนะครับผม เพราะว่า มันอาจจะต้อง ยุ่งยากครับผม ก็เป็นนั้นว่าไอ้ตัวเลขหรือว่าข้อมูลที่เขาระบุไว้ในข้างฐานเนี่ย ก็บอกไม่ได้ครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ ต่อไปเราจะทำการ discharge เดี๋ยวมันก็จะโชว์อยู่ที่ เครื่อง ชาร์จเนี่ยครับผม เนาะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับแบตเตอรี่ก้อนนี้ มันก็มีปัญหามาก่อนนะผมหมายถึงว่า ไอ้ตัว BMS board ของมันที่เป็นของแท้น่ะมันเสียไปครับผม ผมได้ซื้อของจีนมาใส่แทนนะครับผม ซึ่งก็ใช้งานได้ดีผมควร ซึ่งผมคิดว่า มันก็คงไม่มีปัญหาสำหรับการทดสอบค่าความจุ หาค่าความจุของก้อนแบตเตอรี่ก้อนนี้ได้นะครับผม ผมคิดว่าอย่างนั้นครับผม สำหรับขั้นตอนและวิธีการหาค่าความจุของก้อนแบตเตอรี่ก้อนนี้ ผมเองก็จะทำเหมือน คลิปที่แล้วนะครับผม ก็คือการใช้ เจ้าเครื่อง Toolkit RC ตัวนี้ครับผม ในการชาร์จไฟให้เต็มก่อนนะครับผม หลังจากที่ไฟเต็มแล้วผมก็จะทำการ discharge ไฟออกนะครับผม จนถึงจุดตัดนะครับผม แล้วก็จะเช็คดูค่าความจุของแบตเตอรี่ว่ามีระดับจำนวนเท่าไหร่นะครับผม หลังจากนั้นผมก็จะชาร์จกลับด้วยเครื่อง iMac B6 เพื่อกลับมา ชาร์จให้เต็มใช้งานต่อไป ที่ผมต้องเปลี่ยนเครื่องชาร์จใหม่ก็เพราะว่าผมเอง คิดว่า กลัวว่าเจ้าเครื่อง Toolkit RC นี้จะทำงานหนักต่อเนื่องยาวนานเกินไป ผมก็เลยจะใช้เครื่องนี้ในการชาร์จกลับเพื่อไปใช้งานต่อไปนะครับผม ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ใช้เครื่องตัวนี้ในการชาร์จกลับเหมือนกันนะครับผม โอเคสำหรับตอนนี้ผมก็ได้เริ่มขั้นตอนการ discharge แล้วครับผม ก็คงต้องทิ้งไว้หลายชั่วโมงอยู่ครับผม ว่าจะ discharge เสร็จ เดี๋ยวรอดูผลกันนะครับผม หลังจากที่ได้ทำการ discharge เจ้าก้อนแบตเตอรี่ 3 แอมป์ของมากิต้าแท้ตัวนี้นะครับผม ผลปรากฏก็ออกมาดังต่อไปนี้นะครับผม ครั้งที่ 1 discharge ไฟ กระแสอยู่ที่ 1.23 แอมป์นะครับผม ใช้เวลา 150 นาที ครั้งที่ 2 390 มิลลิแอมป์ใช้เวลา 46 นาที รวมทั้งสิ้น ก็จะได้เท่ากับ 1.6 แอมป์ ใช้เวลาทั้งหมดอยู่ 196 นาที หรือ 3.26 ชั่วโมง หรือ 3 ชั่วโมง 16 นาที สำหรับการชาร์จไฟกลับ เข้ามาใช้ใหม่นะครับผม ก็ ใช้เวลาแค่ครั้งเดียวครับผม อยู่ที่ 2.4 หรือ 2,479 มิลลิแอมป์ใช้เวลา 180 นาที หรือ 3 ชั่วโมงนะครับผม อันที่จริงแล้ว การชาร์จไฟเข้า เครื่องก็ยังไม่ตัดทันทีนะครับผม เพียงแต่ว่าเวลาหมดไปที่ 180 นาที แต่ว่าไอ้ค่าความจุของมันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่แล้วครับผม แล้วตัวก้อนแบตเตอรี่ก็โวลต์เต็ม 21 โวลต์แล้วผมก็เลย ไม่ชาร์จต่อครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะเต็มแล้วครับผม หรือไม่ถ้าเผื่อมันจะชาร์จต่อไปได้ผมว่าน่าจะ ความจุน่าจะเพิ่มขึ้นอาจจะถึง 2,500 มิลลิแอมป์หรือ 2.5 แอมป์ ก็เอาผลตามนี้ก็แล้วกันนะครับผม ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบกับเจ้าตัว 6 แอมป์ของเทียมที่ผมทำการ discharge ไปครั้งที่แล้วนะครับผม มีข้อมูลดังนี้ครับผม ครั้งที่ 1 1.23 แอมป์ ใช้เวลา 150 นาที ครั้งที่ 2 1.17 แอมป์ ใช้เวลา 1.35 135 นาทีจะเห็นได้ว่าครั้งที่ 1 ทั้ง 2 ตัวเท่ากันเป๊ะแล้วครับผม แต่ว่าครั้งที่ 2 นั้นจะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร แตกต่างกันก็ เยอะอยู่ครับผม พอมาดูความจุรวมก็เท่ากับ 2.4 แอมป์ แล้วก็ใช้เวลาทั้งสิ้น 285 นาที หรือ 4.75 ชั่วโมง หรือ 4 ชั่วโมง 45 นาที ความแตกต่างรวมของก้อน ความจุ แบตเตอรี่ครับผม อยู่ที่ 800 มิลลิแอมเลยนะครับผม ราวๆ800 มิลลิแอม มาดูการชาร์จไฟกลับเข้ามาใช้ครับผมครั้งที่ 1 ชาร์จไฟเข้าได้ 2,735 มิลลิแอมใช้เวลา 180 นาที ครั้งที่ 2 219 มิลลิแอมใช้เวลา 30 นาที รวมทั้งสิ้นได้ 2,954 มิลลิแอม ใช้เวลาทั้งสิ้น 3.5 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ทีนี้เรามาดูความแตกต่าง จากของการทดสอบความจุ ระหว่างแบตทั้งสองก้อนนี้นะครับผมของแท้กับของเทียมของแท้ 3 แอมป์ของเทียม 6 แอมป์ ว่าเป็นอย่างไร มาดูที่ความ จุรวมก่อนนะครับผม ของแท้อยู่ที่ 1.62 แอมป์ครับผม ของเทียมอยู่ที่ 2.40 แอมป์นะครับผม ใช้เวลาในการ discharge แตกต่างกันอยู่ราวๆ1ชั่วโมง30 นาทีนะครับผม โดยที่แบตเตอรี่ของแท้จะใช้เวลาชาร์จเร็วกว่าอยู่ประมาณ1นาที30 1ชั่วโมง30 นาทีนั่นเองครับผม ทีนี้มาดูการชาร์จไฟเข้านะครับผม กระแสชาร์จไฟเข้าความจุรวมอยู่ที่ 2.4 หรือ 2,479 มิลลิแอมป์นะครับผม ส่วนของตัวนี้ อยู่ที่ 2,954 มิลลิแอมป์นะครับผม ตีเป็นเลขกลมๆนะผมว่าตัวนี้เป็น 3 แอมป์ตัวนี้เป็น 2.5 แอมป์ก็แล้วกันนะครับผม จะต่างกันอยู่ราวๆ500 มิลลิแอมป์ครับผมแล้วก็เวลาที่ชาร์จก็ต่างกันอยู่ประมาณ30 นาที เมื่อผลตัวเลข ของการ discharge ออกมาเป็นเช่นนี้ ยิ่งทำให้ผมงงเข้าไปใหญ่ครับผม จากปกติที่เคยสงสัย เจ้าก้อนแบตเตอรี่ ของเทียมมาแล้วครับผม สำหรับตัวเลข ผลของการทดสอบความจุของก้อนแบตเตอรี่แท้ขนาด 3 แอมป์ของมากิต้า ที่ทำให้ผมต้องงงก็คือว่า ความจุที่เรา หามาได้นั้นมีค่าค่อนข้างต่ำ กว่าที่ระบุไว้เป็นอย่างมาก ที่ระบุไว้อยู่ที่ 3 แอมป์แต่ว่าที่เราทดสอบได้ตัวเลขอยู่แค่ 1.62 แอมป์ ในขณะที่การชาร์จไฟเข้าก็ได้ความจุอยู่ที่ 2.4 แอมป์ ซึ่งมันมีความ แตกต่างกันอย่างมาก ตามที่ได้ระบุไว้นะครับผมคือ 3 แอมป์ 620 มิลลิแอมป์กับ 3,000 มิลลิแอมป์มันแตกต่างกันมาก ซึ่งผมเองคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไอ้ก้อนแบตมากิต้า 3 แอมป์แท้นี้เมื่อทำการทดลองทดสอบหาความจุของ ก้อนแบตเตอรี่แล้วน่าจะมีค่าตรง หรือใกล้เคียงกับค่าที่ระบุไว้ของตัวมากิต้าแท้นะครับผม ซึ่งทำให้ผมเองต้องงงเป็นอย่างมาก เมื่อผล การทดสอบออกมาเป็นอย่างนี้ และจะสรุปยังไงกันดีครับผมตอนนี้ ผมขอสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับผม เนื่องด้วยก้อนแบตเตอรี่ของมากิต้านะครับผมเป็นก้อนแบตเตอรี่ที่ใช้งานมานาน แล้วก็ เคยมีความเสียหายของแบตเตอรี่ก็คือแผ่น BMS board ที่เสียหายแล้วก็ผมเอา ของเก่ามาใช้แทนนะครับผม ก็เลยทำให้การทดลองครั้งนี้ดูเหมือนว่า จะมี ค่าที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับผมก็คือผมไม่ได้เอาก้อนแบตเตอรี่ก้อนใหม่มาทำการ ชาร์จนั่นเอง ส่วน เจ้าของเทียมนะครับผมพอจะคาดเดาว่า ไอ้เขาที่เขาระบุไว้อยู่ที่6 mAh นั้นไม่น่าจะจริงครับผม น่าจะอยู่แค่3 แอมป์ฮะ3 แอมป์ครับผม น่าจะอยู่แค่3 แอมป์เท่านั้นครับผม ก็ พอจะสรุปคร่าวๆได้ดังนี้ครับผมว่า ถ้าต้องการได้ผลการทดลองที่แท้จริงเราก็ควรจะหาแบตเตอรี่ ของมากิต้าของแท้ขนาด3แอมป์ที่เป็นของใหม่มาทำการทดลอง เปรียบเทียบกันเลยดีกว่าจะได้รู้ผลกันจริงๆซึ่งผมเองก็ไม่มีของใหม่ของแท้นะผม เลย ได้แต่เอาของแท้แต่ว่าเป็นของที่ใช้งานแล้วก็อาจจะเคยเสียหายมาก่อนมาทำการทดลอง ซึ่งผลออกมาก็อย่างที่เห็นนะครับผม อาจจะเชื่อถือได้ครึ่งนึง หรืออาจจะเชื่อถือไม่ได้เลย แต่ว่ามันก็เป็นผลจริงๆครับผมที่ทำออกมาอย่างนี้ครับผม ทีแรกผมว่าจะข้ามผลการทดสอบนี้ไม่เอามาลงใน YouTube แล้วแต่เพียงผมเองก็อยากเอามาลงให้เห็นเลยครับผมว่าความจริงแล้วมันเป็นอย่างไรก้อนแบตเตอรี่เผื่อจะมี ท่าน เป็นประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม ในเรื่องของแบตมากิต้าผมไม่มีของจริงที่เป็นของใหม่แต่ว่าผมก็ ยังมีของ ดีวอลนะครับผม DeWalt ครับผมซึ่งสภาพจะใหม่กว่าของ Makita นะครับผมแล้วก็ไม่เคยเสียหายมาก่อน ผมคิดว่า ผมจะพยายามทำการ discharge เจ้าก้อนแบตเตอรี่ของ DeWalt ครับผม เพื่อเป็นการ ให้ พิสูจน์หรือให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของแท้นั้น มันจะมีค่าความจุตรงตามที่ระบุไว้หรือใกล้เคียงหรือไม่ อันนี้น่าจะพอเชื่อถือได้อยู่ครับผมเพราะว่ามันไม่เคยเสียมาก่อนครับก้อนแบตเตอรี่ก้อนนี้ครับผม แต่ผมจะไม่เอาความจุ 2 แอมป์ครับผมจะทำที่ความจุ 5 แอมป์ไปเลยครับผม จะได้รู้ๆกันไปเลย ใช้เวลาค่อนข้างนานมาก การทำแต่ละทีค่อนข้างยุ่งยากแต่ไม่เป็นไรเพื่อให้คลายข้อสงสัยในโอกาสต่อไปผมก็จะทำการ ทดสอบความจุของก้อนแบตเตอรี่ DeWalt นะครับผมขนาด 5 แอมป์ ต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเป็นอย่างมากที่ติดตามรับชม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ